ดวงการงานวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 จะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ ดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ คุณกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางจักรวาลออฟฟิศ ทุกอย่างวนกลับมาหาคุณหมด ไม่ว่าจะงาน ใบอนุมัติ หรือคำถามโลกแตกจากเพื่อนร่วมทีม แต่คุณก็เอาอยู่ เพราะหัวไวและนิ่งกว่าที่คิด ระวังแค่งานที่คนอื่นทำพลาดแล้วต้องมาแก้ให้ ทำด้วยใจแต่อย่าทำจนเหนื่อยฟรีนะครับ ไม่งั้นจะกลายเป็นพนักงานดีเด่นแบบไม่ได้สมัครใจ ดวงการงานของคนเกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ อาทิตย์นี้คุณเหมือนเข้ารอบชิงในรายการแข่งขันงานหนักแห่งปี แต่นั่นแหละ คุณก็ยังยิ้ม เพราะไฟในตัวแรงกว่าเครื่องปรับอากาศออฟฟิศอีก หัวหน้าเริ่มไว้ใจมากขึ้น จะมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาให้คุม แต่ต้องระวัง อีโก้ของคนในทีม บางคนพูดไม่คิด ถ้าใจเย็นไว้ก่อน จะพาเรือทีมถึงฝั่งแบบเท่ๆ ดวงการงานของคนเกิดวันพุธ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ช่วงนี้คุณเป็นสายครีเอทีฟที่สมองพุ่งแรงกว่ากาแฟ 3 shorts ไอเดียไหลมารัวๆ แต่ปัญหาคือคนรอบข้างตามไม่ทัน อย่าใจร้อนถ้าใครไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด พยายามสื่อสารแบบ step by step แล้วเขาจะเห็นเองว่าคุณคือของจริง ปลายสัปดาห์มีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องโปรเจกต์ผ่าน หรือได้คำชมจากเจ้านายโดยไม่ทันตั้งตัว ดวงการงานของคนเกิดวันพฤหัสบดี ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ โหมดของคุณคือ คนวางหมากชีวิตที่เหนื่อยแต่เป๊ะ คุณจะจัดระบบงานได้ดี จนเพื่อนบางคนเริ่มขอให้ช่วยเช็คเอกสารแทน สัปดาห์นี้เหมาะกับการปิดดีล เจรจา หรือนำเสนอ เพราะคำพูดคุณจะมีน้ำหนักมาก ระวังแค่เรื่องความคาดหวังสูงเกินจริงจากคนอื่น อย่าให้ใครมากดดันจนหมดไฟ ทำเต็มที่ก็พอ เดี๋ยวผลจะพูดแทนคุณเอง ดวงการงานของคนเกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ คุณจะโดดเด่นเรื่องการสื่อสารและพรีเซนต์งานเป็นพิเศษ ช่วงนี้พูดอะไรคนฟังคล้อยตามง่าย เหมาะกับงานขาย งานเจรจา หรือโปรเจกต์ที่ต้องใช้การโน้มน้าว แต่อย่าเผลอพูดมากจนขายตัวเองเกินจริง เดี๋ยวสุดท้ายโดน brief งานเกินความจริง ปลายสัปดาห์มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษจากผลงาน หรือถูกเรียกไปช่วยโปรเจกต์ที่มีโบนัสงาม ดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ คุณคือสายลุยไม่กลัวเหนื่อย แต่กลัวคนช้า งานจะเยอะเป็นพิเศษ แต่ทุกอย่างอยู่ในมือคุณได้ดี ความขยันจะเปลี่ยนเป็นชื่อเสียง สิ่งที่ควรระวังคือ คนที่มาขอให้ช่วย แล้วหายตอนต้องรับผิดชอบ อย่าใจดีเกินไปทุกเรื่อง เดี๋ยวได้ทั้งงานทั้งเครียดฟรี แต่โดยรวมเป็นสัปดาห์ทองของคุณทำมาก เหนื่อยมาก แต่ผลลัพธ์ก็จะมากสุดในทีมด้วย ดวงการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มาฟังกันเลยค่ะ คุณเริ่มรู้สึกว่าควรเปลี่ยนอะไรบางอย่างในงาน ไม่ว่าจะเป็นระบบ วิธีคิด หรือแม้แต่วงเพื่อนร่วมทีม ช่วงนี้สมองคุณเริ่มจัดโครงสร้างใหม่อย่างมีชั้นเชิง อะไรที่เคยมั่วจะค่อยๆเข้าที่ ระวังนิดเดียวคือ ความขี้เบื่อเฉียบพลัน อย่าพังงานเพราะอารมณ์ อย่าเปลี่ยนแนวกลางคัน เดี๋ยวทุกอย่างจะต้องเริ่มใหม่หมด จบแล้วค่ะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไง ก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูดวงเรื่องอื่น ๆ หรือคลิปเต็ม ก็เข้าไปดูในช่องได้เลย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ